สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับ เราจะไปชมความสวยงามของน้ำตกเกริงกระเวียครับ
เราจะลงไปดูน้ำตกกันนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนครับผม
ท้ายแล้วทางผลสุดท้ายแล้วเป็นไง การกระทำมันส่วนทางไงไม่เอา
นี่ ห้องน้ำเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปน้ำตกเลี้ยวขวานะครับ นี่โอ้สวยนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับเพื่อน เอามีค่าบริการด้วย นะมีค่าบริการนะครับ จะเป็นผู้ใหญ่ สี่สิบ บาท เด็ก ยี่สิบ บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ จุดพักรถครับทีมงานเราก็ นั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยอยู่นะครับ
เนี่ยคือว่าห้ามเอาห้ามนำอาหารเข้าไปในวัน
ใช่เขากลัวเราโยนลงไปข้างล่างลูก ตอนนี้เราก็จะซื้อตั๋วก่อนนะครับ นี่ตรงนี้รับโอนด้วยโอนตรงนี้รับโอนด้วยนะครับ อ่าซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วเราจะลงไปข้างล่างกันครับบอกด้วยนะครับว่า ตรงไหนที่เป็นอันตรายตรงไหนควรระวังแล้วก็ตรงไหนปลอดภัยนะครับจะเป็นโซนที่ให้เล่นน้ำนะครับตรงนี้จะเป็นโซนให้เราถ่ายรูปนะครับให้ท่องเที่ยวถ่ายรูปนะครับ นี่ด้านหลังจะเป็นฉากน้ำตกนะครับสวยๆเลยนะครับ จะข้ามสะพานกันนะครับ อันนี้เป็นสะพานเชื่อมรักนะครับ จะลาดเอียงนิดหนึ่งนะครับนี่ ตรงนี้เราจะแบ่งเขาจะแบ่งโซนให้ลูกค้าเล่นนะครับ ตรงที่เล่นได้ก็ให้เล่นนะครับ ส่วนที่ลึกๆเขาก็จะติดป้ายบอกนะครับว่า น้ำตกลึกนะครับ สวยงามมากเลยเพื่อน แล้วก็ข้อดีอย่างนึงคือมันไม่ร้อนนะครับตอนนี้ไม่ร้อนเลยนะครับ อากาศเย็นมากเลย นี่
Invincible.